เพื่อนๆครับวันนี้ลมทุ่งพาเพื่อนๆมาชมแปลงนาในบ่อพลาสติกของลมทุ่งนะครับ การปลูกข้าวของลมทุ่งจะปลูกในแปลงนาที่เป็นบ่อพลาสติกนะครับไม่ได้ปลูกในแปลงนาธรรมดาทั่วไป เพื่อนๆหลายท่านอาจจะมีความสงสัยว่าถ้าปลูกในบ่อพลาสติกเนี่ยธาตุอาหารน้อยแล้วข้าวจะเจริญเติบโตได้ดีไหมวันนี้ลมทุ่งพาเพื่อนๆมาดูกอข้าวนะครับ เพื่อนๆครับและนี่ก็คือข้าว ที่ปลูกในแปลงนาบ่อพลาสติกครับ นี่คือการเจริญเติบโตและการแตกกอของเขา ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆดูโดยภาพรวมก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ พันธุ์ข้าวที่ลมทุ่งปลูกเป็นพันธุ์ข้าวที่ชื่อว่า น่าน59ครับเป็นข้าวเหนียว อายุ120วันหรือเป็น ข้าวไวแสงนะครับเป็นข้าวนาปี นะครับอันนั้นก็อีกแปลงหนึ่งนะครับผม นะครับ นี่คือ อัปเดตการปลูกข้าวในแปลงนาบ่อพลาสติกของลมทุ่งครับ สรุปแล้วการเจริญเติบโตของข้าวก็อยู่ในขั้นที่เป็นที่น่าพอใจครับเพื่อนๆครับ